เล็กพริกขี้หนูของเราคนนี้ดูสิว่าจะทำได้กี่วินาที สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องนานุงค่ะ
โอเค หนูพูดคำว่า Enfagrow เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
ไหนหนูพูดคำว่า Enfagrow สิคะ
Enfagrow
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ให้พูดคำว่า Enfagrow ก่อนอย่าเพิ่งลูก เดี๋ยวพี่สองคนเขาวิ่งลงเวที เอาพร้อมยังลูก เอาให้ได้ยาวที่สุดนะ นับหนึ่งสองสามน้องมาหน้านิ่งมากเลยค่ะ คนไหนคุณแม่น้องคะ ยกมือหน่อยค่ะ โอ้โห หันหน้าไปทางคุณแม่ลูก คุณแม่กำลังถ่ายวิดีโอเอาให้ได้ยาวที่สุด เอาให้พี่สองคนสะดุ้งเลยนะว่าเราจะพูดได้ยาวแค่ไหน นับหนึ่งสองสาม
Enfagrow
โอ้โห เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ ได้ไปกี่วินาทีคะพี่ปิ๋ว โอ้โห ได้ไปถึงเจ็ดวินาทีงั้นน้องผิงนะคะ เป็นผู้ชนะน้องผิงนะคะ หนูชื่อน้อง
นานุง
อะไรนะคะ
ชื่อนานุง
นานูเหรอคะ โอ้ยน้องนานู จะถือไหวไหมให้เพื่อนไหมมันใหญ่เกินอ่ะ อ้าวผู้ชนะขอชิ้นเล็กด้วยแล้วค่ะ น้องบอกหิ้วไม่ไหวมีใครมาหิ้วแทนไหมคะ อ๋อมีคนจะหิ้วแทนด้วย รับของรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศไปเลยกับน้องนานูค่ะ ขอบคุณนะคะนุ่น ขอบคุณไม่ไหวค่ะเพราะหนังสือหนักอนุถือหนังสือไปหาคุณแม่เลย